ขอกราบหลวงพ่อพระอาจารย์ Arayawangso และคณะสงฆ์ที่เคารพ กระผมข้องใจว่า ภาวนา สำนักไหนสำนักไหนก็เอ่ยถึงภาวนาภาวนา ความชัดเจนองค์รวมของภาวนา คืออะไรครับ ความสำคัญ ของภาวนา กราบขอบพระคุณครับ
อ้าวพระ ก็ได้ตอบหน่อย
ขอโอกาสหลวงพ่อพระอาจารย์ Arayawangso และคณะสงฆ์ ในการตอบคำถามครับ เกี่ยวกับการภาวนา ที่พระธรรมรงค์ได้ถาม การภาวนา ที่เคยฟังหลวงพ่อแสดงธรรม ความหมาย ก็คือการ ทำให้มีขึ้นให้เจริญขึ้น การทำที่เราต้องนั่งหรือเรา เจริญสติ ภาวนาต่างทำให้มัน มีขึ้นเจริญขึ้น โดยอะไรโดย เพื่อที่จะเข้าไปรู้ เกี่ยวกับเกี่ยวกับอริยสัจ ถ้าโดยใจใจความของคนสัจก็คืออริยสัจก็คือเนี้ยรู้ว่านี่เป็นทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์แล้วก็ที่ทางที่จะทำให้ถึงความดับทุกข์นี่คือใจความมันจะเป็นองค์รวมของการภาวนาที่เราทำปฏิบัติคือทำให้มันทำให้มันเกิดขึ้นให้มันมีขึ้น ครับขอโอกาสเท่านี้ครับ
พระเจตพระเจต เข้าใจคำถามตรงกันไหม ลองตอบดู
ครับกราบขอโอกาสหลวงพ่อและคณะสงฆ์ครับ ตามที่พระธรรมทรงถามมาเรื่องเกี่ยวกับการ ภาวนา ตามที่ผมเข้าใจก็เหมือน ภาวนาหรือการเจริญภาวนา ก็คือ ทำให้ มีสติให้เจริญขึ้นก็คือทำให้จิตสงบ จิต สงัด จากการปรุงแต่งทั้งปวงอันนี้คือเท่าที่ผมพอทราบและเข้าใจ ก็คือลักษณะของการเจริญภาวนา ซึ่งจะทำให้มี สติและสัมปชัญญะมากขึ้นครับ ครับกราบขอบคุณครับ
ท่านท่านมหา ไหวเลย
ขอโอกาสหลวงพ่อ Arayawangso และคณะสงฆ์ เจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน ตามที่ท่าน พระธรรมรงค์ถามขอทวนนิดหนึ่งถ้าผิดก็ ช่วยช่วยย้ำหน่อย ท่านในคำถามที่ ก็ผมอาตมาภาพพอสรุปได้ ท่านถามว่าภาวนาคืออะไร ความสำคัญขององค์ภาวนาคืออะไร ถูกต้องไหมครับ ถูกไหม องค์รวมของภาวนาคืออะไร ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอแปลศัพท์ก่อน ภาวนา ก็รากศัพท์มาจากคำว่าภวะหรือภพ ภพแปลว่าความมีความเป็น ภพภวะ ภาวนา ก็แปลว่าการทำให้มีทำให้เป็น ทำให้มีทำให้เป็น ขยายขึ้นไปอีกก็ได้ทำให้เกิด ทำให้มาก เรียกว่าภาวนา ถามว่าทำอะไร ก็ทำกุศล ทำกุศล ทำให้ทำให้มีกุศลทำให้เป็นกุศล ทำให้เกิดกุศล ทำให้ กุศลมากขึ้นมากขึ้น เรียกว่าภาวนา ถ้าทำอย่างอื่น ให้มีให้เป็น ก็ไม่ใช่ภาวนา ก็ไม่ใช่ภาวนาในพระพุทธศาสนา อาจจะแปลว่าเรียกว่าภาวนาได้แต่ไม่ใช่ความหมายก็ไม่ใช่ภาวนาในพุทธศาสนา คำว่าองค์รวมของภาวนาคืออะไร องค์รวมของภาวนาก็คือสมถภาวนากับวิปัสสนาภาวนา ก็ ก็เหมือนกันกับคำว่ากรรมฐานเหมือนกัน ก็คือมีสมถะกับวิปัสสนา สมถะแปลว่า ความหมายง่ายๆคือทำให้จิตใจสงบส่วนวิปัสสนาคือทำให้เกิดปัญญาภาวนาอย่างที่เราเราได้ยินคำว่าทานศีลภาวนา อย่างไรคือภาวนา ก็ตั้งแต่เราไหว้พระสวดมนต์นี้ก็เป็นภาวนาแล้ว ถ้าเราสามารถไหว้พระสวดมนต์ทำให้ใจเราสงบ ตรงนี้นะก็เป็นภาวะเป็นสมถะภาวนา อย่างเช่นที่เราท่องสวดมนต์กันตอนเช้า นะ ถ้าถ้าสวดบทอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทำให้ ทำให้เกิดความสงบ นะความตั้งมั่นของจิตที่เรียกว่าสมาธิ มันก็เกิดสมถะภาวนาขึ้นมา แต่ถ้าเกิดปัญญาเช่นเราสวดคำว่า รูปังอนิจจังเวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจังอย่างนี้ ถ้าเราเกิดปัญ เกิดปัญญาตรงนี้ว่ามันสามารถที่จะนำไปสู่สู่วิปัสสนาได้ตรงนี้ก็เป็นวิปัสสนาภาวนาก็ขอตอบสั้นๆเพียงเท่านี้ครับผม
พระ พระธรรมรงลองลองสรุปทีว่า ได้ความรู้อะไรบ้างตรงกันไหม ได้มีอะไรที่ต้องถามต่อ ลองสรุปก่อนนะฟังแล้ว ได้อะไร
ก็พอจะเข้าใจว่า ทำให้ให้เกิดทำให้มีทำให้ ที่นี่เห็นเขาเขาเสกของเขาอะไรกันเขาขึ้นกันอะไรเนี่ยผมก็นึกว่า ภาวนาคือการไป ไปสวดไปเสก ก็น่าจะเข้าข้าวว่า เขาเสกของให้ลอยได้อะไรลอยได้ก็น่าจะ ประมาณว่าทำให้มีทำให้เกิดทำให้เป็น เขาพอเข้าใจได้แต่ยังไม่ไม่ ไม่หมดครับ กราบขอบพระคุณครับ
มีเลยมีอะไรจะจะถามต่อไหม มีความยังยังยังไม่กระจ่างไม่มีอะไรไหม คือมันต้องรู้ว่า ผู้ถามต้องการรู้เรื่องอะไรเพราะมันกว้างเหลือเกิน งั้นผู้ตอบก็ตอบแบบตามหลัก คือผู้ตอบก็ตอบตามหลักการ ส่วนผู้ถามเนี่ย ต้องการถามอะไรสักอย่างหนึ่ง อะไรสักอย่างนั้นมันตรงกันกันหรือยังลองลอง ไม่ต้องไปรีบร้อนหรอกเราเราให้มันตรงกันดิ หรือว่าฟังแล้วมันใช่ไหมหรือต้องการถามอะไรต่อ
ที่เขาเสกของให้ลอยได้เสกของให้ดิ้นได้เสกอะไรอย่างเงี้ยมันมันเข้าข่ายภาวนาไหมครับ
อย่างนี้นะ
ครับขอบพระคุณครับ
โอเค พยายามพยายามพยายามจะจับจับความรู้สึกว่า ต้องการทราบเรื่องอะไร เมื่อกี้ที่ที่มหาสุขเป็นคำถามอยู่สองข้อเลยนะ ว่าว่า
ภาวนาคืออะไร
ภาวนาคืออะไรกับ
องค์รวมของภาวนาคือ
ก็จริงๆแล้วนี่พระตำรวจต้องตามแบบชาวบ้านชาวบ้านนะ เอ๊ะมันอะไรกันคือภาวนากันเนี่ย ภาวนาภาวนาคืออะไร คือต้องการถามเรื่องคำบริกรรม บริกรรมคำบริกรรมการภาวนานี่คือกระบวนการพัฒนา ภาวนาคือพัฒนา พัฒนาและพัฒนาจิต การพัฒนาจิตก็มี องค์กรรมฐาน องค์กรรมฐาน องค์กรรมฐานอย่างเช่นมี คำบริกรรมไหมในคำภาวนามีคำบริกรรม มีคำบริกรรม บริกรรมในบทต่างๆหรือสวดคำสวดทั้งหลายนี่เป็นคำ บริกรรม ส่วนอิติปิโสก็เป็นบริกรรม บริกรรม บริกรรมเพื่ออะไรเพื่อให้จิตนั้น รู้อยู่ในสิ่งนั้น ที่นึกที่คิดนั้น รู้ในสิ่งนั้นนั้นรับรู้สิ่งนั้น เพื่อให้เรานี่ตื่นตัว ขึ้นมารู้เนื้อรู้ ในสิ่งที่รับรู้นั้นฟังให้ดีนะ ต้องรับรู้ในสิ่งนั้น เรารับรู้สิ่งนั้นเพื่อเราตื่นตัวขึ้นมารับรู้รู้เรารับรู้สิ่งนั้น คำบริกรรมเหมือนกันปลุกตัวขึ้นมาให้ตื่นขึ้น ในคำบริกรรมก่อนให้ภาวนาทิ้งไปก่อน คำบริกรรมนี่ปลุกขึ้นมันตื่นขึ้น ปลุกปลุกจนจิตมันตื่นขึ้น ผมตื่นขึ้นมาก็คือยกขึ้นอารมณ์ สวยในอารมณ์ เกิดปิติ เกิดตัวสั่นสะท้านลอยกระโดดโลดเต้น แล้วก็คำบริกรรมนั้นผมว่าใช้คำบริกรรมนั้นเข้ามากำหนด ประจุเข้าไปในวัตถุนั้นๆวัตถุนั้นๆก็ลอยเต้นได้ด้วยในอำนาจจิตนั้นๆเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ เป็นเรื่องของ โลกิยะ ธรรมะ อาศัยอำนาจของจิต ที่บริกรรมจนเกิดสมาธิ ก็สมาธิมันเกิดจากคำบริกรรมตัวเดียวแล้วไม่ใช่มันเกิดจากสติ สติจิตและคำบริกรรม สติ จิต และคำบริกรรม เช่นเราบริกรรมกรรมฐานห้า เกสาลุมานะขาตันตาตาโจตาโจตานาคารุมาเกสาเกสารุมานะขาตันตาตาโจตาโจตาตานาคารุมาเกสา บริกรรมเป็นร้อยครั้งพันครั้งเป็นหมื่นครั้งไม่ขาดไม่ตกไม่บกพร่อง ไม่หลุดไม่ร่วงเลยไม่ขาดตอน จนจิตมันก็แน่วแน่วแน่วแน่เหมือนควงสว่าน มันหมุนเข้าไปติ้ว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 ไปบริกรรม ก็ควบคุมจิตนั้น ให้แน่วแน่ลงไปในในการรับรู้ในสิ่งที่ บริกรรมนั้นจนมันเกิดอะไรเกิดอำนาจ หนึ่งของจิต มันสวยอารมณ์ของสมาธิ จนเกิดอะไรเกิดสมาธิเกิดปิติ ปิติก็นั่นแหละตัวฤทธิ์ตัวกำลังที่ปิติ จะปลุกเสกทั้งหลายที่ที่ปิติ พอจับบริกรรมปั๊บตัวสั่นเทิมปึ้มปึ้มปั๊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 ม พวกนี้จะเล่น บอกว่าพวกนี้เล่นของ คือมีคำบริกรรม เข้ามากำกับ จนเกิดเข้าสู่ปิติที่จริงๆนั้นยกสู่อารมณ์ที่บริกรรม เข้าสู่ปิติ พอปิติขึ้นมาก็เข้าสู่ความสุขเข้าสู่อุเบกขา เป็นสมาธิแต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้เฉพาะที่ ที่อะไรที่เป็นปิติ เป็นการประจุพลัง ลงไป ให้คำบริกรรมนั้น เกิด อิทธิฤทธิเกิดความสำเร็จในคำบริกรรมที่เราเชื่อว่า บริกรรมประโยคนี้แล้วเนี่ยอยู่ยงคงกระพัน บริกรรมประโยคนี้แล้วจะเกิดเมตตามหานิยม บริกรรมประโยคนี้แล้วนี่จะต้องมี สิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้นเช่นเดรัจฉานวิชา บริกรรมเรียกหัวใจหนุมาน หัวใจควายเผือก หัวใจช้างเผือก หัวใจเหี้ย หัวใจจิงเหลนหัวใจวัวควายได้หมด มันได้หมดอ่ะ มันเป็นอะไรมันเรื่องเดเดรัจฉานติรัจฉานวิชา สมมติเรา บริกรรมเพื่ออะไรเพื่อจิตนั้นเข้าสู่องค์รวมของสมาธิ ยกสู่อารมณ์สวยอารมณ์อารมณ์เป็นที่ตั้งตั้งของจิต มันก็เยือกเย็นสงบลงรวมลงเป็นสมาธิเกิดสติปัญญาขึ้น คำบริกรรมอีกพวกหนึ่งเดรัจฉานคือบริกรรมมันร้อนปลุกมันร้อนปบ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 ขึ้นมา ร้อนไปตามตามกระแส กระแสแห่งคำบอกบริกรรมที่จิตนั้นมันเข้าถึง ด้วยการผูกคำบริกรรมนั้นๆคำบริกรรมนี้เป็นเหมือนกับหลัก หลักหลักที่จะ ที่จะให้ให้จิตนั้นเกาะติดอยู่ โดยมีสติเป็นเชือกผูกผูกจิตนั้นล่ามไว้กับหลักนั้น ท่านจะเปรียบว่าจิตก็เหมือนวัวหรือควาย สติเหมือนกับเชือกคำบริกรรมเหมือนกับหลัก ท่านจะบริกรรมสิ่งใดก็แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับประโยคการบริกรรมนั้นว่าเป็นในฝ่าย ฝ่ายดำหรือฝ่ายขาว เช่นเราบริกรรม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 ฐานห้าเนี่ย เป็นฝ่ายขาวเป็นฝ่ายให้เกิดความเป็นบุญเป็นกุศลเยือกเย็นสงบ ถ้าฝ่ายดำก็ให้เกิดความเร่าร้อน ทุรนทุราย เกิดพลังความร้อนขึ้นพลังใสดำขึ้น ไม่เป็นทางฝ่ายขาวไม่เป็นทางฝ่ายใสขาวใสดำขึ้น นั่นคือเรื่องคำบริกรรมที่หลากหลายมากมายเป็นคาถาต่างๆส่วนคำว่าภาวนาคือการอบรมจิตและพัฒนาจิตไปตามกระบวนการพัฒนา ก็จะชื่อว่าพัฒนาไปตามกระบวนการของจิตเรียกว่ากรรมฐาน พัฒนาเพื่อให้จิตนั้น เข้าถึงซึ่ง กรรมฐานกรรมะการกระทำฐานในที่ตั้งของจิต ให้เกิดที่ตั้งของจิตเพื่อการทำงาน โดยให้จิตนั้นเข้าถึงองค์คุณของสมาธิคณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ ภาวนาจิตภาวนาก็ภาวนาต่อไปขั้นนี้ขั้นสมถะ ก็อาศัย คำบริกรรมก็มีเช่นพุทธานุสติ เราจะเจริญอิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมปันโนสุคโตโลกวิดู หรือเราจะหยิบเฉพาะพุทโธพุทโธพุทโธมาเป็นคำบริกรรม เพื่อการพัฒนาจิตนั้นเข้าถึงสมาธิ ที่เยือกเย็นสงบเป็นสมถะ ภาวนาการพัฒนาจิตก็ภาวนาเบื้องต้นเป็นเป็นสมถะภาวนา เพราะว่าสมถะคือจิตนั้นเยือกเย็นสงบลงเป็นเป็นหนึ่งเป็นสมาธิ ที่ตั้งมั่น พอเราจะพัฒนาจิตต่อเนื่องไปให้เกิดปัญญา ก็เรียกว่าเป็นวิปัสสนาภาวนา เป็นภาวนากระบวนการพัฒนาจิตให้เกิดปัญญารู้แจ้งท่านพอภาวนานี้คือเป็นเป็นกระบวนการ แห่งการพัฒนาภาวนาคือการพัฒนาจิต ให้เข้าสู่ความตั้งมั่นสงบ ให้เข้าสู่ความรู้แจ้งเมื่อสงบแล้วก็ให้รู้แจ้ง รู้แจ้งขึ้นมาในสิ่งนั้นๆเกิดปัญญาขึ้นเป็นคุณเป็นไปเพื่อ พระนิพพานในภาวนา ส่วนที่จิตที่ถามนี่คือบริกรรมต่างหาก คำบริกรรมมากมายหลากหลาย ก็แยกไปเป็นสองสองจำพวก จำพวกหนึ่งนี่ก็ไปทางไสยะ ไสยเวท เดรัจฉาน หรือสายดำ พวกหนึ่งมาทางสายขาวมาทางพุทธพุทธพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เช่นเราบริกรรมกรรมฐานห้าเนี่ย จะเป็นเมตตาก็ได้ จะเป็นอยู่ยงคงกระพันก็ได้ ขณะที่เดรัจฉานนี่ก็สามารถใช้คำบริกรรมผูกขึ้นมา จะใช้คาถานั้นคาถานี้เพื่อให้ไปทางเมตตาได้ไหมก็ได้ให้เป็นอยู่คงกระพันไหมก็ได้ แล้วแต่ที่เขาจะ ตั้งขึ้นมา เอาหัวใจต่างๆหัวใจเปรต หัวใจควายเผือกนี่แหละ หัวใจนั้นหัวใจนี้เข้ามา แต่ก็เราในใช้หัวใจของพุทธคุณ พุทโธเนี่ยเป็นหัวใจของพุทธคุณ หรือกรรมฐานห้าเนี่ยเป็นหัวใจของ หลัก ธรรมในพระศาสนาเป็นธรรมคุณคือรู้เรื่องของธรรมะ บริกรรมจนจิตเข้าถึงองค์ความเป็นสมาธิเยือกเย็นสงบ นั้นกรรมฐานหรือไอ้สมาธินี่มันก็เกิดอะไรขึ้น สมาธิมันก็เกิดองค์คุณของสมาธิ ถ้าเราบริกรรมแล้วก็เกิด การเจริญทางเมตตา เมตตาคุณขึ้นเช่นเรา ใช้พระคาถาว่าอรหังสุคโตภควานะเมตตาจิตตัง เป็นของหลวงพ่อแช่ม วัดฉลองเนี่ย หรือนโมพุทธเมตตาเนี่ยเพื่อจิตเข้าถึงความเมตตาหมายว่าจิตเราต้องเรียนรู้เรื่องของเมตตาภาวนาด้วยถึงจะได้ผล คำบริกรรมอย่างเดียวนั้นไม่ได้ผล เช่น เราบริกรรมว่าทีมสังอังคุสังวิธิสังวิทาปุกายปะอัปปมะจุปะ คืออะไร คือหัวใจของพระวินัยพระสูตรพระอภิธรรม ก็หัวใจคือหลักสั้นๆเช่นเช่นสังวิทาปุกะยับยับปะเนี่ยคืออะไรเจ็ด พระคัมภีร์ พระคัมภีร์เจ็ดชื่อของพระคัมภีร์ทั้งทั้งเจ็ดในพระอภิธรรมพระธรรมสังคณี สังวิวิพังปุปปุครา สังวิ สังวิสังวิทาทาธาตุกถาสังวิทาปุปุครา สังวิทาปุกะกถาวัตถุ สังวิทาปุกะยะ ยมกะ ปะก็คือ ปัฏฐานะปกรณ์ แล้วก็จริงๆเป็นหัวใจมานั่งท่องเพื่อจดจำมุขปาฐะ จดจำให้รู้ในคัมภีร์ทั้งหลายชื่อมันยาวก็มาจำสั้นๆแต่ขึ้นมาว่าท่องไปท่องมาเป็นคำบริกรรม บริกรรมมากๆขึ้นมาขลัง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  <coughs> เกิดวิเศษขึ้นมา เฮ้ยไปอยู่ป่า ไปนั่งภาวนาในป่าเอาคำบริกรรมนี้ไป ท่องอาการสามสิบสอง รับรองได้ผีเผลอหนีหมด พรุ่งนี้มีคนมาทำมาทำบุญมากมายเป็นเมตตาด้วยป้องกันสัตว์ร้ายพิษร้ายทั้งหลาย เราก็เชื่อเว้ยท่อง เยสาลุมานะกตันตตะโจตะโจตันตนะกัลมะเกสะเกรมานะกตันตะจิมันสังโรติติมเชวะกาตยังยะนันติโลกเบกวะสังอันตันตันอันตะพุทธิกริสังปิตังสมบุปโปเรตังเสตเมตังสุเกโรวะสักเกกะสมุตันติว่าอาการสามสอง บริกรรมขลังมากขึ้นขนลุกขนพอง ไม่ต้องกลัวเลยเห็นผีเห็นสางเห็นสัตว์ร้ายมาบริกรรม บริกรรมทำให้จิตเป็นสมาธิจริงๆมันองคุณก็คือสมาธิ แต่เราเชื่อความเชื่อนั้นนะกลายเป็นทำให้สมาธินั้นมันมีเจตนา บริกรรมมากๆมากๆขึ้นมา ปรากฏว่าเสียง เสียงกิ่งไม้มันหล่นโครม เกสาลมมันลงมาเกสาก็มันอยู่ใกล้เกสานี่ปากอ้าไม่ออก ไม่ขลังแล้ว นี่เนน ให้เนนไปนั่งบริกรรม อาการสามสิบสองเกสาโลมานาคาตันตาตาโจมันสังนรุติติมิชังวกัง อาตเยกนังกิโรกัมเปียกัมปสังตังตรุงอุตริงกริสังกริสังมัตุรุงกัมตังสมังโพโรตังเสตุมิตวสุวสักกิโรสิกรกลาสิกมุตันติ มุตติสัตตาลาสลาสิกาสิกรเกโรวสังสุมิโตเสตุรุตังบุปเสมังปิตังมัตุรุงกริสังอุตริยังตะกุนังอันตังบสังเปียกังกรุมังยกันังหัตยังวกังอติยังอตินารุสังตะเจรันตะเจตะโรวเกสะ ท่องจนคล่องปากปรากฏว่ากิ่งไม้หล่น มืดมืด เนนบอกว่าผมเหลืออยู่สองตัวเกสาโลมาอ้าปากไม่ออก มันหายหมดเลยครับท่านอาจารย์ นั่นมันเดินมาเล่าให้ให้ฟังกับคำคำเนน คือการบริกรรมแบบนี้มันทำให้จิตมีพลัง พลังฝ่ายดีก็สร้างอำนาจพลังฝ่ายดีเราเชื่อในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เราบริกรรมอิติปิโสภควาอิสวาสุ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 หัวใจอะไร อิติปิโส อิอิติปิโสสวาสวะคาโตสุสุปิปันโนย่อเหลือสามตัวอิสวาสุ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  อาปมะเจตสังอุสังวิตโกเยวะ สัทธวิปิสัทธวิปิปัสสะอุอสังวิปุโรปุสสะภุพะโอ้โห นี่สุดยอดเลยนะ เอาไปใช้ดิ อาปมา นัมมะนะนัมมะนะอานกนากากโนอนากังอุมิยมิมิสุตังสุนะปตังนาสุนะอานี่เลย มันนี่ หัวใจพระพุทธเจ้า นะ พระพุทธพระพุทธคุณนะ ท่องกันขลังเรื่องจริงนะไม่ใช่เล่นๆนะขลังจริง ขลังนี่ ในสมเด็จโตยังใช้เลย ถ้าเราจะเห็นเนี่ยคาถาอาคมเหล่านี้มันจะคำบริกรรมจนจิตมันขลัง ขลังคือมันเชื่อ มันเชื่อมันก็ถึงอารมณ์แห่งความเชื่อนั้น ความเชื่อเนี่ยแล้วไม่เกิดพลัง เชื่อสักอย่าง ใช่ไหม ที่เราเคยเล่ากันเชื่อสักอย่างเข้าไปชก กันคมคลำคมคลำตีหัวไม่แตกไม่แตกอมพระเข้าไปเลยพระหล่น คราวนี้จับมาใหม่กลายเป็นเขียดเข้าปากไม่รู้พระเต้นได้ในปากของขึ้นกันเนี้ยขึ้นกว่าเดิมอีกอะปุ๊บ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 โอ้พระกูขลังขนาดนี้คราวนี้อะไรก็ฟันไม่เข้าเลยอะ ใช่ไหมพอจบเรื่องราวๆข่าวออกมาเขียดอยู่ในปาก นี่มันความเชื่อ แต่เชื่อแล้วมันมีผลมันมีผลนะ เชื่อ เราเชื่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วมีผลเราไม่กลัว เราเชื่อสิ่งที่ดีดีก็รักษาเรา เชื่อเปรตเปรตก็มาอยู่กับเราเสกปลุกเสกหัวใจเปรตเป็นเปรตจริงๆนานๆไปนั่งหน้าเหี่ยวหน้าแห้งเป็นเปรต นั่ง นั่งสักนิสักลิงลมหัวใจลิงลม หัวใจเสือมานั่งฮูฮูคลางเป็นเสืออะไรเป็นเดรัจฉานอย่างนั้นน่ะ ได้อะไรไหมไม่ได้อะไรสักอย่างได้เป็นเดรัจฉาน ได้ไปตายไปไหนไปเป็นเดรัจฉาน พวกเล่นวิชาทั้งหลายเนี่ย แต่ถ้าเรามาทางบริกรรมเพื่อการภาวนาจิต ให้สมถะวิปัสสนามันก็เป็นคุณ ถ้าคำบริกรรมนี้รับรู้สิ่งนี้รับรู้สิ่งที่บริกรรมเป็นปัจจุบันนั้นเพื่อเรารู้ในสิ่งนั้นก็ถึงอารมณ์นั้นไปในทางไสยเวทไสยศาสตร์ก็เป็นเป็นอะไรเป็นเป็นไปทาง ไม่เป็นคุณเป็นโทษเป็นบาป เป็นเดรัจฉานไป อันนี้สิ่งต่างเหล่านี้เป็นกระบวนการพัฒนาจิต ที่พยายามจะถามเรื่องภาวนาว่าเราจะเอาอะไรไปภาวนาในพระศาสนา พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเอาอะไรภาวนา นั่นแหละพระอุปัชฌาย์ให้อะไรเราหลับ นั่นแหละของศักดิ์สิทธิ์ที่สุด กรรมฐานห้า เกสาโลมานะขาตันตาตาโจ ตาโจตันตานะขาโลมาเกสาเธอจึงเอากรรมฐานห้าไปบริกรรมภาวนานั่นแหละคำบริกรรม บริกรรมจนเกิดปิติขึ้นปุ๊บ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 หนังเหนียวแล้ว ขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บยกขึ้น สองสามสี่เข้าสุขเข้าเมตตาเกิดพรหมวิหารขึ้น องค์พรหมวิหารเกิดอะไรขึ้นทำไมเกิดอะไรขึ้น เกิดอานิสงส์สิบเอ็ดประการหวังได้แน่นอน สุขาสุปฏิสุขมติกุจตินัปปกังสุนปัสสติ มนุสสยังปิโหติอะมนุสสสานิสานังปิโหติโหติเทวตารักขตินัสสะอคิวะวิสังวสตวกัมมติตัวตังตัวตัวตังจิตตังสมาธิยติ มุขวโนวิปัสสติอาสมุโรกรังกโรติ อุตรึงเอาอุตรึงอปติวิชันตุพรหมพรหมโรกุปโกโหตุโหติ เนี่ย ว่าด้วยสิบประการพระพุทธิพงศ์เห็นไหม ในแปลสิสิบประการอะไรบ้างพูดไปแล้ว นะหวังได้แน่นอนใช่ไหม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของมนุษย์เป็นที่รักของอมนุษย์เทวดาย่อมรักษาเห็นไหม สัตราวุธยาพิษ ไฟไม่ทำลาย สีหน้าวันหน้าผ่องใสเข้าสมาธิได้เร็ววันหน้าผ่องใสมีเสน่ห์นะ เมตตามานิยมเกิดขึ้น เข้าสมาธิได้เร็ว อานิสงส์เป็นไปที่สุดเมตตาพรหมวิหารเป็นไปเพื่อพระนิพพานเมตตาเจโตวิมุตติหากไม่ถึงซึ่งพระนิพพานพรหมโลก เนี่ยอานิสงส์ สุขังสุปฏิสุขังปฏิปุจจตินาปกังสุปนังปัสสติ มนุสสายังอมนุสสังเบโหติมนุสสังเบโหติเทวตาปกตินัสสะอาคิวาวิสังวสตุกัมมติตุตังจิตตังสมาธิยติมุขวันวิวิปัสสิตวิปัสสิตตติอสัมมุโรกรังกโรติอุตริงอัปติวิจันตุปมะโรกุปโกโหติ นะจบเลยนะ พระแก้ว เออพูดไม่พระแก้วแกจะถามเรื่องอะไรนะแกพยายามจะถามแต่ตั้งคำถามไม่ถูกจุด แกจะถามเรื่องบริกรรม จะไปออกภาวนา บริกรรมมันเยอะแยะไปหมดนะบริกรรมอะไรก็ได้ อย่าไปอย่าไปบริกรรมน้องแดงน้องแดงนี่นะราคะขึ้น <laughs> บริกรรมที่มันไม่ไปปลุกราคะปลุกโทสะปลุกโมหะอะไรกัน มันปลุกจิตไม่ใช่ปลุกปลุกความอยากใช่ไหมไม่ใช่ปลุกอย่างอื่นปลุกอย่างอื่นขึ้นมาชิบหายอะไรคืนนั้นน่ะ น้องแดงน้องแดงก็ได้สึกกันคืนนี้แหละ นะ บริกรรมไม่ถูกเรื่องนะพระแก้ว